โรงเรียนทานสัมฤทธิ์วิทยา ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบสาม หมู่ที่ หก ตำบลท่าทราย อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี มีเนื้อที่จำนวน ห้า ไร่ หนึ่ง งาน แปดสิบแปด ตารางวา มีอาคารจำนวนทั้งสิ้น สี่ หลัง บ้านพักครูจำนวน หนึ่ง หลัง วิสัยทัศน์โรงเรียนทานสัมฤทธิ์วิทยา บริหารจัดการศึกษาโดยน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ มีความศรัทธาในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จัดกระบวนการเรียนรู้โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีทักษะด้านการใช้เทคโนโลยี มีคุณธรรม จริยธรรม มีความเป็นไทย มีสุขอนามัยที่ดี ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โรงเรียนทานสัมฤทธิ์วิทยา มีปรัชญาคือ วิริเยนะทุกขมะเจติ บุคคลล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร มีคำขวัญของโรงเรียนคือ สามัคคี มีวินัย ตั้งใจเรียน เพียรทำดี มีคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ มีคุณธรรม นำความเป็นไทย ปลอดภัยยาเสพติด ตราประจำโรงเรียนเป็นรูปดอกทานตะวัน อักษรย่อของโรงเรียน คือ ท ว อยู่กลางดอกทานตะวัน ล้อมรอบไปด้วยวงกลม มีความหมายคือ ความเบิกบานก้าวหน้า เข้มแข็ง อดทน พัฒนาไปด้วยความรู้และคุณธรรม โรงเรียนทานสัมฤทธิ์วิทยาใช้ T-Study Model เป็นค่านิยมองค์กร ใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน มีผู้บริหารสถานศึกษาคือนายทวิช โคตรชมพู ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวจุฬาลักษณ์จันทรุณ นางสาวปาริสาแก้วกา ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน แบ่งการบริหารงานออกเป็น สี่ กลุ่มงาน คือ กลุ่มบริหารงานบุคลากร กลุ่มบริหารงานทั่วไป กลุ่มบริหารงานงบประมาณ และกลุ่มบริหารงานวิชาการ มีจำนวนบุคลากร ดังนี้ ข้าราชการจำนวน ยี่สิบแปด คน ครูอัตราจ้างจำนวน สิบเอ็ด คน ครูชาวต่างชาติ สาม คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน พี่เลี้ยงปฐมวัย สี่ คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน รวมจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น สี่สิบแปด คน โรงเรียนทานสัมฤทธิ์วิทยาจัดการเรียนการสอน สอง ระดับ คือ ระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนนักเรียนชั้นอนุบาล สี่ ห้องเรียน นักเรียน หนึ่งร้อยสาม คน ระดับชั้นประถมศึกษา สิบเจ็ด ห้องเรียน นักเรียน สี่ร้อยเก้าสิบแปด คน รวมทั้งสิ้น หกร้อยเอ็ด คน โรงเรียนทานสัมฤทธิ์วิทยาได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ รางวัลที่โรงเรียนได้รับ ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดวิดีโอคลิปการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย รอบที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลจัดทำคลิปวิดีโอ โครงการส่งเสริมการอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ออกอากาศในรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียน ครั้งที่ สี่สิบ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นโรงเรียนที่มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีคะแนนเฉลี่ยรวมทุกวิชาสูงกว่าระดับประเทศ เป็นโรงเรียนที่มีผลการประเมินความสามารถทางด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคะแนนเฉลี่ยรวมสองด้าน สูงกว่าระดับประเทศ ได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้โรงเรียนยังเป็นสถานศึกษานำร่องทดลองใช้หลักสูตรลูกเสือสี่ประเภท ให้มีความทันสมัย ประเภทลูกเสือสำรอง และเป็นศูนย์ดิจิทัลชุมชนของสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาและบุคลากรในโรงเรียน นายทวิช โคตรชมพู ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับพระราชทานเหรียญลูกเสือยั่งยืน ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้บริหาร ผู้สอน และผู้สนับสนุนกิจการลูกเสือดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบสี่ ได้รับคัดเลือกเป็นลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ ในโอกาสวันแม่แห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นผู้ที่มีผลงานดีเด่นต่อการพัฒนากิจกรรมลูกเสือของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทผู้บริหาร ได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ เป็นที่ประจักษ์ชัด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บุคลากรในโรงเรียนได้รับรางวัล ดังนี้ นางสาวจุฬาลักษณ์ จันทรุณ ได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางวรภาคัมภีร์ ได้รับรางวัลชนะเลิศ การคัดเลือกครูต้นแบบการจัดประสบการณ์ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะ อี เอฟ นายพัฒนพงษ์คัมภีร์ ได้รับพระราชทานเข็มลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน และผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวเบญญาดา วิริไฟ ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น ระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทครูผู้สอนวิชาภาษาอังกฤษ นางสาวอังสวี สศิพัชรพงศ์ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นครูผู้สอนดีเด่น เนื่องในวันครูประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากนี้ โรงเรียนยังส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ รวมถึงการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียน จนประสบผลสำเร็จและได้รับรางวัลดังนี้ เด็กหญิงเมธาพร ธานาฤทัย และเด็กชายธนพัฒน์ พานชาตรี ได้รับรางวัลแชมป์ประเทศไทย ชนะเลิศอันดับหนึ่ง รุ่นประถมศึกษา การแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทยคำคม ชิงแชมป์ประเทศไทย รายการ EduPloy Crossword Game เอ แมท คำคม ซูโดกุ Challenge สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระรามสอง นักเรียนได้รับเข็มลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์จำนวน หก คน ได้แก่ เด็กชายธนพัฒน์ พานชาตรี เด็กชายอลงกรณ์ไพรัตน์ เด็กชายภัทรกร พลประถม เด็กหญิงเมธาพร ธานาฤทัย เด็กหญิงทอแสง ดาหุน และเด็กหญิงสุชานันท์ อยู่คง การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ จังหวัดราชบุรี เป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่ง ไปร่วมการแข่งขัน เก้า รายการ ได้รับรางวัล สี่ เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดง การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ สิบ เหรียญ เหรียญทอง ยี่สิบห้า เหรียญ เหรียญเงิน ยี่สิบเอ็ด เหรียญ เหรียญทองแดง เจ็ด เหรียญ เหรียญเข้าร่วม หก เหรียญ รวมการแข่งขันทั้งสิ้น ห้าสิบเก้า รายการ